สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bas Channel เหมือนเดิมนะครับผมกับเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ นะครับ ถ้าใครได้ดูชื่อข้างบนแล้วก็ได้ดูข้อความข้างบนที่มันขึ้นอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ผมกลับมาเล่นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด เหมือนเดิมเพราะว่า อยากมาเล่นนะครับ <laughs> คือเอาความจริงนะครับที่ผมมาอัดคลิปในเกมวันนี้ ผมจะบอกว่าเซิร์ฟหาย <laughs> ตั้งแต่ผมลบเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด ออกไปแล้วก็มากลับเล่นเวอร์ชันเนี้ย เพราะว่าเวอร์ชันเนี้ยผมเล่นง่ายแล้วพื้นที่ไม่ค่อยเยอะใช่ปะมันยังดีกว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก อะไรพวกเนี้ย แต่ว่าที่ผมไม่ที่ผมอยากจะกลับมาเล่นเพราะว่าพอดี พอดีน้องผมมันชวนมันชวนเล่นมันชวนให้เล่นให้เล่นกับเวอร์ชันเก่าเพราะมันเล่นเวอร์ชันใหม่แล้วมันดูแบบยิ่งใหญ่อะที่อัปเดตเข้ามาเนาะสำหรับ Minecraft อัปเดตเข้ามามันจะมีพื้นที่ มันจะมีความสูงต่างๆเพิ่มเข้ามาใช่ไหมล่ะที่เราที่เราเห็นกันใน สองสาม อี พี ที่ผ่านมาเนาะ แต่คราวนี้ผมจะมาบอกว่าที่เซิร์ฟหายมันหายมันหายหมดเลยนะหายทั้งโครงการเดอะซันเลยนี่คือทั้งหมดเลยนะเพราะตอนแรกเนี่ยผมว่าอยากจะให้ คืออยากจะให้มันกลับมาเหมือนเดิมที่ผมเคยทำแต่ผมลืมเซฟงาน ไม่ใช่งานดิมันคือลืมเซฟเซิร์ฟไว้อะในเครื่อง พอผมโหลดเวอร์ชั่นเก่ามาเนี่ยจริงๆมันสามารถเอามาเล่นได้นะแต่ ไปไปมาๆปุ๊บหายอะ คือมันหายอะพอผมเช็ค สองสาม รอบปุ๊บเช็คไปไปมามันหายแล้วอะ ก็เลยคิดว่า <laughs> สมควรแล้วแหละที่เรามันก็ต้องสมน้ำหน้าตัวเองแหละเพราะว่ามันหายไปจริงๆ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับคือผมไม่สามารถพาเซิร์ฟเก่ากลับมาได้เพราะฉะนั้น ต้องบอกตรงนี้ว่าผมจะต้องเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมด ที่สร้างมาคือดีนะที่ผมสร้างเอ่อ แต่เซ็งอย่างหนึ่งคือพระบรมมหาพระบรมมหาราชวังบรมเชตราเนี่ยคือเป็น map เดียวที่ผมตั้งใจทำแล้วโอ้โหมันเป็น map ที่ดีมากเลยนะวิหงวิหารคือใกล้จะเสร็จแล้วอะเหลือแต่ลงหลังคาแล้วก็ หลังคาตกแต่งต่างๆในส่วนรอบๆเนี้ยคือจะเสร็จแล้วจะทำเหมือนที่สองแล้วอะ มันเซิร์ฟหายอะเออต้องขอโทษด้วยคือน่าจะไม่ได้อัปเดตอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเริ่มต้นใหม่หมดเลยสำหรับโครงการเดอะซันเล่นแต่ว่าโครงการนี้ยังเดินต่อไปจนกว่าจะสิ้นสุดโครงการทั้งหมดเพราะว่าที่ผมบอกไปอ่ะ สองสาม ปีแต่คราวเนี้ยเริ่มต้นใหม่เนี่ยอาจจะใช้เวลาไม่นานเพราะว่าผมอยากจะนำพา map เก่าที่เคยทำไว้เนี่ยอาจจะกลับมาเดิมผมจะต้องรื้อฟื้นความจำแล้วก็ต้องกลับไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำด้วยเพราะตอนนี้ผมกำลังจะ พัฒนาต่างๆในส่วนที่ผมเคยสร้างไว้ให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมที่ผมเคยทำนะครับก็รอกันหน่อยเนาะเพราะว่า บางทีผมมีเวลาไม่ค่อยมากเพราะว่า อาจจะอีกไม่นานเนี่ยผมก็ต้องไปทำงานแล้วอาจไม่มีเวลามาลงคลิปเหมือนที่ผมเคยทำเมื่อก่อนแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าอยากจะมาบอกทุกคนว่าผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปผมทำงานนะครับแล้วก็ส่วนของการเอาชีวิตรอดผมว่าจะปิดแค่ ห้า อี พี พอเพราะว่า <laughs> ไม่ได้ไม่ได้โหลด map มา map มันหายไป <laughs> ผมก็ต่อขอโทษเหมือนด้วยการสลับเอ่อ map เอาชีวิตรอดเพราะว่าผมก็เริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะครับใน map เวอร์ชันนี้แล้วก็จะเก็บผลงานไว้ถ้าเราถ้า ถ้าผมย้ายเซิร์ฟไปเล่นเวอร์ชันใหม่เนี่ยก็โอเคผมจะเซฟจะอ่าจะเซฟงานไว้แล้วก็กลับไปเล่นเวอร์ชันใหม่ ก็คือเซฟงานเนี่ยในที่นี้คือถ้าเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด เนี่ยมันยังไม่เพิ่มในพื้นที่ความสูงความต่ำเข้ามาในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด เนี่ยในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยมันจะเป็น map เก่าแล้วก็จะเป็นพื้นที่ความยาวความสูงมันจะเก่าอยู่นะครับแล้วก็สิ่งของต่างๆมันก็ยังจะเป็นของเก่าเพราะฉะนั้นถ้าไปเวอร์ชันใหม่ปุ๊บก็คือต้องอยู่ในแบบนั้นนะแบบนั้นก็จะ reload แล้วก็เป็นสภาพนั้นไปเลย นะครับก็จะดีเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันจะได้รู้ว่าใต้โลกมีอะไรนะครับก็เสียงเหมือนกันนะฮะที่เราได้ลบเซิร์ฟไปแล้วก็เซิร์ฟหายนะฮะเสียงเหมือนกันนะครับแต่ว่าสำหรับเดือสร้างเล่นนี่คือสร้างเรื่อยๆนะฮะคือถ้าภาพจำจริงๆอ่ะมันจะเป็นเอ่อสร้างเล่นเลยนะครับที่สร้างมากว่าหกสิบคลิปแล้วก็สร้างมาสมบูรณ์แล้วมันก็จบไปแล้วใช่ปะล่ะอันนี้คือโครงการใหม่มันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบมันก็เหมือนกับเวอร์ชันนั่นแหละเวอร์ชันนั้นคือไม่สมบูรณ์แบบไม่สมบูรณ์แบบบ้างแต่นั่นคือเป็นแบบ map ที่ เป็น map ที่ใช้อย่างเก่าแล้วผมเอ่อแจก map ไปเรียบร้อยรอบแรกแล้วผมสร้างเกินและสร้างเกินปุ๊บผม reset เอ่อเครื่องใหม่ปุ๊บแล้ว map ตัวนั้นหายไปไอ้ส่วนนั้นหายไปที่สร้างใหม่เนี่ยก็ได้ตัวเก่ายังยังอยู่อะตัวเก่าก็เลยคิดว่าเออโอเคมันก็ยังอย่างงี้ใช่ปะล่ะ มันก็โอเคนะครับผมสำหรับผม ก็โอเคนะครับก็จะตั้งแผนใหม่นะฮะสำหรับการลงคลิปแล้วก็สำหรับการสร้าง map นะครับก็สร้าง map แต่ละ map เสร็จปุ๊บก็จะเริ่มแจก map เลยในทันทีที่ผมเสร็จงานจากตรงนั้นแล้วคือเสร็จงานจากการสร้างในเดอะสร้างเล่นแล้วทั้งหมดแปด map เนาะอาจจะมีเพิ่มเข้ามาในล่าสุดตอนนี้ผมได้บวกไปสิบ บวกไปประมาณห้า map แล้วนะฮะคืออีกห้า map ที่ว่านี่คือเป็น map ที่ความทรงจำผมหนึ่งใน map นั้นคือ map โรงเรียน map โรงเรียนที่ผมเรียนจบมาผมจะสร้างขึ้นนะครับจากความทรงจำผมแล้วก็จากภาพที่ผมเห็นในอินเทอร์เน็ตแล้วก็จากสถานที่จริงนะครับก็จะสร้างขึ้นมานะฮะก็จะสร้างคนนี้แหละแต่ผมจะไม่ให้คนอื่นมาช่วยสร้างเพราะว่าผมจะสร้างคนเดียวเพราะเป็นความทรงจำของผมนะครับหลังจากที่ผมจบมาได้ประมาณเดือนเดียวนะครับก็จะสร้างเลยแล้วก็อีกสี่ map ที่เหลือจะเป็น map ที่คิดขึ้นมาเองแล้วก็เป็น map ที่ครีเอทีฟขึ้นมาเองในการสร้าง map ต่างๆนะครับเพราะผมแต่ละ map ที่ผมสร้างเนี่ยผมคิดครีเอทีฟขึ้นมาว่าเออจะต้องสร้างอย่างนี้แต่ประมาณแปด map ที่แล้วเนี่ยที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นแปด map ที่ผมสร้างมาจากความทรงจำในเครื่องความทรงจำในจากช่องที่เคยสร้างไว้แล้วก็ ปล่อยร้างให้มันให้มันสร้างต่อไม่ได้อะก็เลยคิดว่าจะกลับมาสร้างใหม่ โดยเฉพาะ map ที่ผมเคยสร้างคล้ายๆพระเมรุมาตรอันนั้นผมก็จะกลับมาสร้างเหมือนกันแต่จะสร้างในรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่ map พระไม่ใช่แบบพระเมรุมาตรนะจะเป็น map ใหม่ที่สร้างใหม่แล้วก็ครีเอทีฟใหม่ไปเลยอาจจะรวมกับแปด map ที่เป็น map เก่าก็ได้นะครับก็จะลองดูแล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเผื่อแบบบางทีผมแบบเอออยากจะลงพวกนี้แล้วก็ลงคลิปแล้วพวกนี้เออก็ติดตามได้เลยนะครับ ในส่วนที่ผมหายไปหกวันกว่า ผมอยากจะบอกว่าผมเพิ่ง hurt จากความรักมานะครับก็ เพิ่งจะเลิกกับแฟนเก่ามานะครับ คือถ้าใครยังไม่รู้นะผมมีแฟนอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเลิกไปแล้ว ก็เพิ่ง hurt มาได้หกวันกว่า ก็คือคนไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่าผมไม่ค่อยมีแฟน นะครับ แต่ ก็ช่างเหอะ เพราะว่าผมอยากจะลืม ผมอยากจะให้มันหายไปจากความทรงจำผม ผมอยากจะให้มันหายไปจริงๆนะครับ แต่ผมไม่อยากพูดมากเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีปัญหากันอีก เดี๋ยวเผื่อจะมีปัญหากับเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นมาในข่าวเป็นข่าวดังผมไม่อยากจะพูดนะครับ เพราะว่าผมอยากจะให้มันลืมไปและอยากจะให้มันจบแค่นั้นพอ แล้วก็ผมอยากจะเริ่มต้นใหม่แล้ว แล้วก็อีกอย่างผมก็อยากจะมีชีวิตใหม่ของผมบ้าง ผมไม่อยากจะลงมาองเอยในชีวิตเก่าๆของผมอีก และที่ผมแบบ ไม่อยากจะพูดถึงแล้วแหละประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เออ เย่